ส่งไปอันนี้เป็นรหัส GS นะคะ เป็นโค้ดที่ต้องเอาไปใส่ อันนี้เป็นหน้า Index โค้ดที่ต้องเอาไปใส่อันที่ 2 เข้าชีต ดูชื่อสร้างส่วนขยายแล้วก็เข้าแอป คัดลอกรหัส GS มาใส่ช่อง Index มาใส่ช่อง Index Save แล้วก็กดการทำรายการ กดลิงก์ แล้วก็มากรอกข้อมูล กรอกชื่อ กรอกห้องชื่องาน แล้วก็ลิงก์ไฟล์ กรอกข้อมูลให้เสร็จแล้วครบถ้วน จะมาดูหน้าชีต ขึ้นหน้าชีต อันนี้จะเป็นขั้นตอนการแก้ไขข้อมูล แก้ไขชื่อ ปรับเปลี่ยนให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็แก้ไขห้อง แก้ไขงาน แล้วก็ลิงก์ไฟล์แนบ แล้วก็กดบันทึก จะทำการบันทึกข้อมูล และทำการเปลี่ยนข้อมูล อันนี้จะเป็นวิธีการลบข้อมูลถาวร เข้าไปดูในชีต